ดูด่วนตามเป้าทีมชาติไทยชนะอัฟกาสร้างความมั่นใจก่อนหวดศรีลังกา ยืนยันเกมหน้าดุกว่าเดิมแน่ พร้อมเปิดสถิติ 5 คนวิ่งเยอะสุด ด้านแฟนแห่ชมสีแข้งแจ่มจริง ปิดท้ายยืนยันมิเคลสันเล่นลีกไหนก็ได้ฟอร์มแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm ครับ คลิปนี้ครับมาเก็บตกควันหลงของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ที่เอาชนะอัฟกานิสถานไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับในเกมอุ่นเครื่อง ซึ่งถือว่าสำหรับผมก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับ คือเกมนัดนี้เนี่ยมันมีหลายปัจจัย คือครึ่งแรกเนี่ยอาจต้องยอมรับว่าเล่นอึดอัด พอได้ประตูนำเร็วเนี่ยก็เลือกที่จะ play safe ไม่ได้เดินหน้าบุกต่อไป รวมไปถึงครึ่งหลังเนี่ยอิชิปรับเกมไวขึ้นนะครับแบ็ก2ฝั่งเติมขึ้น ก็เลยเป็นที่มาที่ได้ลูก 2 หลังจากนั้นเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยก็ทำได้ดีขึ้นนะ ก็เป็นสกอร์ที่โอเคแล้วสำหรับ 2-0 แล้วผมคิดว่าเกมนั้นเนี้ยจริงๆ มันเป็นนัดอุ่นเครื่อง และที่สำคัญเนี่ยอิชิทำได้ตามเป้าหมายทุกอย่าง คือเขาต้องการ save ร่างกายนักเตะ เอาไว้ใช้นัดเจอศรีลังกา นักเตะไม่มีใครบาดเจ็บ และทุกคนก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่นอาจจะยังไม่ดุดันเท่าไหร่ในเกมนัดนี้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่อง การชนะได้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่นัดที่เจอกับศรีลังกาส่วนตัว ผมรู้สึกว่าอาจจะต้องดุดันกว่านี้ คือเกมเจอศรีลังกาในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมันจะแตกต่างกับอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์คืออุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เนี่ยมีแค่คะแนน ranking ฟีฟ่าอุ่นจบทุกอย่างจบ แต่สำหรับเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมันไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยมันต้องใส่เต็มที่เรื่องของผลต่างประตูได้เสีย มันก็มีผล เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเกมชนะอัฟกาเนี่ยสร้างความมั่นใจ และผมเชื่อว่าในเกมที่เจอกับศรีลังกา ทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะเล่นได้ดุดันมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะเห็นพวกชนาธิปสรงกระสินธ์พวกเบนจามินเดวิดธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร สุพนัทเหมือนตา ได้ลงเล่นมากกว่านี้ในการสร้างสรรค์เกมบุกในเกมนัดหน้าที่เจอกับศรีลังกานะครับ ก็เดี๋ยวรอดูถือว่าก็ทำได้ตามเป้าหมายแหละครับเมื่อวานนี้บรรยากาศคนดูก็ไปชมกันหลักหมื่นคนก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็มีนักเตะหลายคนที่อาจโชว์ฟอร์มได้ดี 4 คนที่แฟนบอลชมมากในตอนนี้นะครับ คนแรกก็คือพาทริก กุสตาฟสัน พาทริกเนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ยสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวจริงของทีมชาติไทยแล้วนะครับ2ประตูที่ทำได้ในเกมเจออัฟกาเนี่ยต้องชมพาทริกนะพาทริกคือวางเท้าหาช่องยิงได้ดีลูกแรกลูก2ก็กดเต็มข้อคือผมว่าพาทริกคือศูนย์หน้าที่ ทีมชาติไทยหามาพอสมควรช่วงหลังเนี่ยเราใช้ false nine บ้างไม่ได้ใช้ศูนย์หน้าอาชีพไปเล่นจังหวะจบเราก็เลยยิงทิ้งยิงกว้างไปเยอะแต่เนี่ยพาทริกคือศูนย์หน้าจริงๆเขาก็เลยจบสกอร์ได้คมกริบนะครับก็คว้า MVP ในเกมล่าสุดไป10 นัด 7 ประตูในนามทีมชาติไทยสถิติดีมากสำหรับพาทริก กุสตาฟสันนะครับหลังจบเกมเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนเกมเจอกับศรีลังกาได้ดีและทุกคนพยายามเน้นจะทำงานหนักและชนะศรีลังกาให้ได้ในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั้นน่าลงต่อเนื่องผมว่ามีโอกาสได้เห็นพาทริก กุสตาฟสันยิงประตูอีกนะครับก็คว้า MVP ไปครองส่วนหนึ่งคนที่แฟนบอลชมหนักมากๆก็คือนิโคลัสมิเคลสันนะครับมิเคลสันเนี่ยโอ้โหสำหรับผมนะเขาเล่นขวาดีมาก เวลามิเคลสันเล่นแบ็คขวาให้กับทีมชาติไทยดูเพลินแล้วยิ่งเวลาเขาเติมเกมลุก speed ต้นอย่างเร็วและกล้าลากกล้าลุยกล้าตัดเข้ามาตรงกลางจนเป็นที่มาที่ได้ลูก2คือระดับมิเคลสันเนี่ยสบายอยู่แล้วครับเจอเกรดอัฟกาเนี่ยผ่านสบายแล้วก็เล่นได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับนิโคลัสมิเคลสันคนที่3เนี่ยคนที่เล่นได้อย่างเซอร์ไพรส์คืออิลฟานดอเลาะนะอิลฟานดอเลาะเนี่ยผลงานดีนะครับถึงแม้ว่าแบ็กซ้ายจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดแต่เล่นได้แบบไม่เคอะเขินเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะเติมขึ้นไปลากเติมเกมลุกสวยๆแฟนบอลก็ชมเพราะฉะนั้นนัดเจอศรีลังกาผมว่าใช้อิลฟานดอเลาะต่อได้เลยส่วนอีกหนึ่งคนที่ยอดเยี่ยมคือเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรน้องกันธนวัฒน์เนี่ยโอ้โหหายจากทีมชาติไทยไปนานกลับมาลงสนามไม่มีความตื่นเลยครับเล่นได้อย่างคุณภาพยอดเยี่ยม คือธนวัฒน์เขาเป็นมากกว่านักเตะไทยที่เล่นไทยลีกคือเขาเป็นกองกลางที่เพิ่มมิติได้บอลพลิก turn ข้างหน้าจ่ายยัดจ่ายตามช่อง บอลเร็วนี่แหละคือสิ่งที่คาร์ดของธนวัฒน์ช่วยยกระดับแดนกลางของทีมชาติไทยได้นี่ก็คือ 3-4 คนที่แฟนบอลชมเมื่อวานนี้นะครับจากนั้นไปดูสถิติ ในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะทางฝั่งของอัฟกากันหน่อยครับคุณผู้ชมเป็นเรื่องของสถิติการวิ่ง ตอนนี้เนี่ยนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดในเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะอัฟกา 2-0 คือพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ วิ่งไป 10.6 กิโลเมตรนี่พีรดลก็ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับในการวิ่ง ช่วยเพื่อนนี่ก็เป็นนักเตะที่อิชิอิเนี่ยชื่นชอบนะครับแล้วก็ส่งลงอยู่ประจำพีรดลก็วิ่งเยอะสุดอันดับ2เนี่ยเป็นนิโคลัสมิเคลสันนะครับวิ่งไป 10.4 กิโลนะครับอันดับ3พาทริก กุสตาฟสันวิ่งไป 10.3 กิโล อันดับ 4 ชินภัทรลีอ่อนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกสตาร์ตตัวจริงกับทีมชาติไทยในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็เล่นได้ดีนะครับวิ่งไป 9.9 กิโลส่วนอันดับ 5 เป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรวิ่งไป 8.1 กิโลกับการลงเล่นไปประมาณสัก 60 กว่านาทีเฮ้ยค่าเฉลี่ยนักเตะไทยวิ่งก็ถือว่าโอเคนะครับก็ชนะอัฟกาได้สร้างความมั่นใจก่อนจะเจอกับศรีลังกาในเกมเจอศรีลังกาผมเชื่อว่าจะได้เห็นความดุดันมากกว่านี้อีชิก็บอกแล้วนะครับว่า เขามีความสุขกับชัยชนะแต่สิ่งหนึ่งที่ทีมชาติไทยต้องไปปรับคือการสร้างโอกาสยิงต้องยิงให้ได้เยอะกว่านี้แล้วก็ที่สำคัญก็บอกว่าครึ่งแรกเนี่ยเล่นเกมรับกันได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยต้องมาแก้ไขและอยากให้นักเตะไทยเนี่ยเข้าบอลไวขึ้นซึ่งก็รอดูผมว่าเกมเจอศรีลังกาเนี่ยจะได้เห็นเต็มๆนี่คือบทพิสูจน์จริงๆเกมกับอัฟกาก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเรียกความมั่นใจได้แต่เกมเจอศรีลังกาเนี่ยผลแพ้ชนะการยิงประตูเนี่ยมันสำคัญเล่นในบ้านคือเราต้องชนะและชนะให้ได้เยอะไว้ก่อนกุมความได้เปรียบก่อนจะไปเจอกับเติร์กเมนิสถานแล้วก็ไต้หวันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเถอะโฉมหน้า 11 ผู้เล่นตัวจริงแล้วก็วิธีการเล่นอ่ะมันจะเหมือนกับในช่วงครึ่งหลังตั้งแต่นาทีที่ 70 เป็นต้นไป คงเด่นพี่เจชนาทิพย์เข้ามาประสานงานเพราะว่าเวลามีชนาทิพย์เนี่ยบอลไปข้างหน้าเยอะขึ้น ชนาทิพย์ธนวัฒน์ผมว่าต้องได้เล่นร่วมกันและสุประโชคสุพนัทเหมือนตา มิเคลซันยืนขวาเหมือนเดิมซ้ายอิรฟานดอเลาะหน้าเป้าพาทิกกลางอาจจะใส่วิรเทพลงมาผมว่าเกมเจอกับศรีลังกาต้องเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ต้องยิงยิงให้เยอะยิงให้ยับเพราะฉะนั้นก็รอดูแล้วกันถือว่าเป็นชัยชนะที่สร้างความมั่นใจนะครับบรรยากาศแฟนบอลหลังจบเกมก็โอเคนะ2-0 นักเตะไม่เจ็บนักเตะได้ความมั่นใจแล้วก็ได้เห็นข้อผิดพลาดไปปรับปรุงแก้ไขเพราะยังมีเวลาฝึกซ้อมอีกหลายวันเลยนะครับเดี๋ยวเจอกับศรีลังกาอันดับที่200ของโลกเนี่ยในวันที่25มีนาคมเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับถ่ายทอดสดหลายช่องทางเลยนะไทยรัฐทีวี BG Sport แล้วก็ True Vision Now สะดวกช่องทางไหนติดตามรับชมกันได้แล้วก็ใครที่ไปชมไปเชียร์ที่สนามอยากให้ไปกันเยอะๆนะผมว่าเกมเจอกับศรีลังกาจะสนุกจะไม่เหนื่อยเหมือนครึ่งแรกนัดเจออัฟกาผมว่านัดเจอศรีลังกาเนี่ยใส่ เต็มร้อยกว่าเดิมก็คือเกมรุกมาเต็มมากกว่าเดิมแนะนำให้ไปดูนัดนี้รับรองสนุกแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นบทสรุปของทีมชาติไทย ที่เอาชนะศรีลังกา2-0อาจจะยังไม่ได้ดุดันเท่าไหร่แต่อย่าลืมว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องนัดที่เจอศรีลังกาเนี่ยค่อยมาวัดกันอาจจะต้องดุดันกว่าเดิมนะครับก็รอดูเป็นชัยชนะที่แฟนบอลชาวไทยก็สร้างความมั่นใจได้หน่อยก่อนจะไปเจอกับศรีลังกานะครับจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของนิโคลัสมิเคลสันกันหน่อยครับคุณผู้ชมนี่เป็นนักเตะหนึ่งคนที่มาเล่นให้กับทีมชาติไทยเนี่ยเล่นดีทุกเกมเลยนะไม่มีนัดไหนที่มิเคลสันฟอร์ม drop เลยมาตรฐานเขาดีมากนะครับแล้วก็ด้วยการที่เขาค้าแข้งอยู่ในยุโรปกับ OBO Dense ก็คือ เขาเก่งอยู่แล้ว ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยถึงเรื่องราวของมิเคลสัน เป็นบิ๊กเสือนะครับสัมฤทธิ์ ธนการจนสุดนะครับนี่เป็นประธานสโมสรของออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมในศึก แชมเปี้ยนชิพอังกฤษได้เปิดเผยถึงเรื่องของนิโคลัสมิเคลสันนะครับก่อนหน้านี้ บิ๊กเสือเนี่ยเขาออกมาบอกว่ามิเคลสันเนี่ย เขาไม่ดีพอที่จะเล่นในลีกอังกฤษ เขาก็เลยออกมาชี้แจงว่าอยากจะทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าฝีเท้าของนิโคลัสมิเคลสันไม่ดีพอ มิเคลสันเป็นนักเตะลูกครึ่งไทยที่ตนประทับใจในฝีเท้าชื่นชอบในมาตรฐานการเล่นมากที่สุดในทีมชาติชุดนี้แล้วที่ผ่านมาก็พยายามให้คนของสโมสรไปตามดูฟอร์มที่เดนมาร์กมาโดยตลอดแต่ห่วงเรื่องของสภาพร่างกายของมิเคลสัน ที่อาจจะไม่เหมาะกับฟุตบอลอังกฤษที่มีการปะทะหนักเสี่ยงต่อการบาดเจ็บตลอดเวลาโดยเฉพาะลีกรองซึ่งความแข็งแกร่งของร่างกายต้องมาก่อนสิ่งอื่นใด อันนี้เขาพูดจากประสบการณ์ที่เห็นมาล้วนๆไม่ได้ด้อยค่าหรือดูถูกลูกโซ่แต่อย่างใดเพราะนิโคลัสมิเคลสันตอนนี้เขาเล่นในลีกยุโรปที่ไหนก็ได้สบายอยู่แล้วและจะดีขึ้นไปอีกแน่นอนแต่ถ้ามาเล่นอังกฤษเกรงว่าจะเจ็บเสียก่อนเท่านั้นเองแต่ผมคิดว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินนะ ผมว่ามันต้องลองก่อนว่ะ หลายคนอาจจะเล่นได้ก็ได้นะสุดท้ายมันต้องให้เขาปรับตัวฟุตบอลมันคือการปรับตัว ผมว่าระดับฝีเท้ามิเคลสันน่ะคือไปเล่นน่ะ เดี๋ยวเขาปรับตัวเขาก็สามารถเอาตัวรอดได้อย่าเพิ่งไปตัดสินเลยว่าเขาแบบจะไม่ไหวนะในมุมมองผมนะผมว่าระดับมิเคลสันคือเขาเติบโตมาจากฟุตบอลยุโรปอ่ะ เขาก็สามารถที่จะเล่นในหลายๆลีกได้ผมเขาปรับตัวได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็อยากเห็นเขาไปอยู่ในลีกยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับหลังจบฤดูกาลนี้นะหวังว่าจะได้มีโอกาสนะครับลีกเนเธอร์แลนด์หรือจะไปลีกอิตาลีลีกสเปนหรือเอาแม่เนี่ยนี่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมว่าน่าให้โอกาสมิเคลสันนะผมว่าเขาก็สามารถปรับตัวแล้วก็มีโอกาสเล่นได้อะผมว่าเขาตัวรอดได้จริงๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ที่สำคัญนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ